สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้ เป็นเรื่องสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องมีค่ะ เพื่อที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ และไม่ได้ทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อคนอื่นค่ะ สิ่งนั้นก็คือเรียกว่าความรับผิดชอบนั่นเอง ความรับผิดชอบคืออะไร ความรับผิดชอบคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำถึงแม้เราจะไม่อยากทำก็ตาม ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความรับผิดชอบได้หลายส่วน ทั้งในส่วนของตัวเอง แล้วก็ส่วนของคนอื่น อย่างเช่น ความรับผิดชอบของตัวเอง เช่น การดูแลตัวเองให้มีสุขอนามัยที่ดี อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน สระผม ทำตัวเองให้ดูสะอาดให้ดูดีโกนหนวดเคราให้ดูเรียบร้อย แต่งตัวให้สะอาดนะคะ แล้วก็ หรือความรับผิดชอบด้านอื่น เช่น ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบด้านการเรียนการทำงาน หรือการที่เราไปสัญญาอะไรกับคนอื่นแล้ว เราก็ต้องทำตามสัญญาให้ได้ อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนความรับผิดชอบต่อสังคม อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่ได้มองเห็น แล้วก็มองข้ามมันไป อย่างเช่นเมื่อเราเป็นหวัด เราเองก็จำเป็นที่จะต้องใส่แมสรักษาตัวเองนะคะ เพราะบางคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นหวัดไอจาม แต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีใครต้องใส่แมส เพราะฉะนั้นฉันไม่ใส่ก็ไม่เห็นจะเป็นไร แต่ไม่ได้คิดถึงว่าการที่เขาไม่ใส่แมสเนี่ยน้ำลายและเสมหะสารหลั่งต่างๆเนี่ยที่มันกระเด็นออกไปเนี่ยมันจะเป็นการแพร่เชื้อทำให้คนอื่นติดเชื้อไปด้วย หรือการที่เราพูดคุยเสียงดังๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการคุยเม้าท์มอยกัน หรือคุยงานเรื่องงานกันก็ตาม แต่ถ้าอยู่ในสถานที่ที่มันไม่เหมาะสมไม่ถูกกาลเทศะ ก็ถือว่าเป็นความ การรบกวนคนอื่นและก็ไม่รับผิดชอบเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งความรับผิดชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนตัวเอง ส่วนสังคมแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนของอื่นๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งความรับผิดชอบเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องฝึกสอนกันตั้งแต่เล็กๆค่ะ อย่างความรับผิดชอบเนี่ยฟังดูเหมือนว่าคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ เพราะถึงแม้บางคนจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ไม่มีความรับผิดชอบก็มี สาเหตุของการที่ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยเกิดจากได้หลายสาเหตุเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็อาจจะเกิดจากสาเหตุจากความที่ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่คิดถึงผลที่มันจะตามมา ตัวอย่างเช่น อย่างเช่น กรณีของเด็กนักเรียนนะคะ เด็กไปรับปากกับครูแล้วว่าจะถือพานวันไหว้ครู แล้วก็ซ้อมไปแล้วด้วย แต่พอถึงวันจริงบ้านของครอบครัวเด็กคนนี้เนี่ยไปเที่ยวพ่อแม่ก็ไม่ได้แจ้งครูไปก่อน เพราะฉะนั้นถึงวันจริงก็ไม่มีคนถือพาน ก็สร้างความเดือดร้อน คุณครูก็ต้องหาเด็กคนอื่นมาถือพานแทนนะคะ หรืออย่างในกรณีของผู้ใหญ่เนี่ย เช่นที่บริษัทเนี่ยมีการให้ลงชื่อเพื่อเรียนภาษาอังกฤษในวันเสาร์ แล้วก็มีพนักงานเนี่ยแห่กันไปลงมากมาย ซึ่งโควต้าในการลงเนี่ยมันก็มีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้แค่เฉพาะคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งไปลงชื่อโดยหวังไว้ก่อนว่าตัวเองก็น่าจะเรียนได้ลงเผื่อๆไว้ จะเรียนไม่เรียนก็ค่อยว่ากันอีกที ปรากฏว่าพอถึงเวลาเรียนจริงๆ ตัวเองเนี่ยไม่สามารถไปเรียนได้ ก็ไม่แจ้งก่อน ก็เป็นการทำให้คนอื่นเสียสิทธิ์ ก็ถือว่าเป็นการแสดงความไม่รับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมเหมือนกันนะคะ ซึ่งอย่างความรับผิดชอบนี้เนี่ยนอกจากจะในเป็นในเรื่องของเอ่อการที่ขาดความเห็นอกเห็นใจแล้วเนี่ย บางทีการที่ไม่มีความรับผิดชอบ ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะ ของโรคทางจิตเวชได้เช่นเดียวกัน อย่างโรคที่พูดถึงบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือโรคสมาธิสั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการของโรคสมาธิสั้นเนี่ย นอกจากอาการที่จะไม่มีสมาธิวอกแวกง่ายไม่จดจ่อไม่มีระเบียบไม่สามารถเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก่อนหลังได้แล้วเนี่ยกับความรับผิดชอบก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เนื่องจากคนที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีระบบระเบียบ มีความยุ่งเหยิงอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นอะไรที่จำเป็นที่ต้องทำเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกจดเอาไว้ ไม่มี planner ไม่มี to do list ใช้วิธีจำเอาเพราะคิดว่าตัวเองจะจำได้ แต่จริงๆก็จำได้ไม่หมดนะคะ ไม่มีการวางแผนการทำงานล่วงหน้า ไม่เขียนกำหนด deadline ลงใน calendar หรือต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อต้องทำงานเนี่ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ค่ะ อย่างในกรณีเป็นเด็กนักเรียน ถ้าเกิดว่าไม่วางแผนเรื่องการทำโปรเจกต์ให้ดี และยิ่งเป็นการทำงานกลุ่มกับเพื่อนด้วยเนี่ย ตัวเองก็จะเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะ ไม่กำหนดสักทีว่าเมื่อไหร่จะลงมือทำงาน วันที่เท่าไหร่จะต้องทำงาน progress ไปถึงเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมกลุ่ม หรือไปจนถึงสังคมที่ทำงาน อันนี้ก็จะเหมือนเด็กเหมือนกันค่ะ ว่าเมื่อต้องมีการทำโปรเจกต์ร่วมกัน ยิ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยยิ่งต้องมีความรับผิดชอบ แต่คนที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยชีวิตตัวเองก็ยังไม่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องงานเนี่ยบางคนเนี่ยก็จัดการไม่ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่น ไม่ส่งกำหนดตาม deadline หรือส่งงานวินาทีสุดท้ายทำให้เพื่อนร่วมงานต้องเดือดร้อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าสงสัยว่ามีอาการเข้าข่ายได้กับการเป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยก็แนะนำให้พบจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาค่ะ ส่วนโรคอื่นๆทางจิตเวชที่มีผลต่อเรื่องความรับผิดชอบ เช่นการที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าเนี่ยนอกจากจะเศร้าไม่มีความสุข มีปัญหาการกินการนอนแล้วเนี่ย ปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการที่ไม่มีพลังจะลุกขึ้นไปทำอะไร แค่จะลุกจากเตียงก็ยังไม่สามารถที่จะลุกได้ เหนื่อย ไม่อยากพบหน้า ไม่อยากคุยกับใคร ซึ่งอาการตรงนี้ของโรคซึมเศร้าก็อาจจะทำให้มีปัญหาต่อเรื่องของการเรียนการทำงาน กลายเป็นคนไม่รับผิดชอบได้นะคะ ซึ่งถ้าได้รับการรักษาเนี่ยปัญหาเรื่องของความรับผิดชอบก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ หรืออย่างในกรณีคนที่มีปัญหาเรื่องของวิตกกังวลในบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้เลื่อนผัดผ่อนเวลาในการทำงานออกมา เพราะกลัวทำได้ไม่ดีทำได้ไม่ perfect หรือเป็นงานที่หลีกเลี่ยงเป็นงานที่กังวลกลัว อ่ะตรงนี้ก็จะทำให้ดูเหมือนไม่มีความรับผิดชอบ อย่างที่บอกไปนะคะว่าความรับผิดชอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ทำมันเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียกับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อตัวเองหรือต่อคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็กค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถฝึกความรับผิดชอบได้โดยการจัดตาราง การทำตามตารางเวลาไม่ได้ให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีการตักเตือนกันเพื่อให้ทำตามตารางให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการกำหนดความรับผิดชอบให้เหมาะสมกับอายุ อย่างเช่น ในเด็กวัยเรียนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการบ้านที่จะต้องทำ ต้องรู้จักตารางเวลาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าว แล้วก็อาจจะต้องมีงานที่ งานบ้านงานอื่นๆ งานที่ คุณพ่อคุณแม่มอบหมายให้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในวัยทำงานแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีคนอื่นเนี่ยที่เข้ามาช่วยบอกว่าตารางที่จะต้องทำมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยที่จะฝึกความรับผิดชอบได้เนี่ยก็คือต้องทำให้เขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้ค่ะ ว่าการที่เขาเลือกทำหรือเลือกไม่ทำในสิ่งที่เขาสัญญาหรือรับปากเอาไว้แล้ว หรือเป็นหน้าที่เนี่ยผลที่ตามมาจะเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นนักเรียนไม่ส่งการบ้านตามเวลาที่กำหนดไว้ก็ถูกหักคะแนน หรือคนที่มาทำงานสายเป็นประจำก็ถูกหักเงินเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการคุยกันเรื่องเหตุและผลกันเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อที่ว่าเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน ถ้าให้ดีก็ควรมีลายลักษณ์อักษรด้วยค่ะ อย่างที่สามเลยเนี่ยหลังจากที่เรามาฝึกกันตั้งแต่เด็กแล้วมีตารางเวลามีข้อตกลงอะไรต่างๆไว้แล้วเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆ ถ้าทำไม่ได้ตามรับผิดชอบ ก็ต้องให้ได้รับโทษ ให้ได้รับผลตามที่คุยตกลงกันไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคนที่ไม่รับผิดชอบก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ไม่มีผลที่ตามมา มันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ ไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอขอมาแชร์เรื่องความรับผิดชอบเท่านี้นะคะ ถ้ามีใครมีอะไรสงสัยหรือมีใครอยากบอกอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถเมนมาได้ที่ใต้นี้เลย หมอก็จะรีบเข้าไปตอบนะคะสำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย